เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกม The Ghost อีกเช่นเคยนะ สำหรับ EP นี้ เรามาอยู่ในธีมอพาร์ตเมนต์นะครับทุกคน
Ghost spotted.
ไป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  ดูสิเพื่อนๆมากันเยอะแล้วนะ เขาบอกให้ไปตรงนี้เหรอ ไปดิ อะไรอะไรอะไร อะไร กรีดทำไม ชั้น7ชั้น7
Hello.
ไปไปทุกคน
Hello.
ประตูเปิดไม่ได้นะ ไม่มีไฟฉายด้วยนะรอบนี้ เหมือนแต่ละคนถือกล้องนะทุกคน อะไรอะ เฮ้ย
Here!
โอเค โอเค มาแล้ว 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 ไงต่อ กดลิฟต์ ไปครับ น่าจะลงไปชั้น6หรือเปล่า ชั้น6 โอ้
Nanti kalau jumpa hantu hitam itu lagi lari ya.
เพื่อนเพื่อนพูดอะไรอ่ะ
Kayak mana anjir larinya?
Apa?
เฮ้ย ชั้นนี้ทำไมมันดูน่ากลัวจัง
Here!
มาเข้าลิฟต์เข้าลิฟต์ มีคนเปิดไมค์ด้วยนะทุกคน เฮ้ย แต่ชั้นเมื่อกี้น่ากลัวนิดนึงอะ เพราะมันมีเสียง เฮ้ย ตัวอะไรมา
Ghost spotted.
เมื่อกี้เห็นเหมือนหมี เอ้ย เอา จึบ จึบ ลงลิฟต์ไปด้วยนะ เฮ้ย มีผีตัวนี้ด้วย ยังไงกันเลยเนี่ยฮึ ตอนนี้เราก็กลายเป็นวิญญาณนะ ไปดู
Hati-hati kau, cowok.
คนอื่นยังไงหน่อย คนอื่นน่าจะไปชั้นล่างแล้วนะทุกคน แต่เรายังอยู่ชั้นนี้นะ เจอเพื่อนละ ไปครับไป ไปดูเพื่อนๆโดนผีตามฆ่ากัน เอ้ย ไอ้นี่วิ่งไปหาผี อะตะอะตะอะตะ
Eh bang, lu di mana anjir?
นะมีคนบอกให้ไปทางนู้น แต่นี่ยืนเฉยๆ โดนบอ เรียบร้อย ทำไมมันช่างโหดร้ายแบบนี้
Buta mang gua coy.
เฮ้ย ไอ้นั่นตายแล้วเพื่อน อะไร โธ่ ดู สิ้นหวังมาก ดูหน้า โอ้โห ยืนไว้อะไร กำลังรักษาอยู่แน่เลย ฟื้นคืนชีพแล้ว แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ฟื้นให้เราบ้างนะ ไป ด้วย
Ayo masuk, dia masuk, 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 dia masuk.
Gelap
น่าจะบอกว่ามานี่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 นี่
Masuk lift, masuk lift.
Utama cok gua.
ไปไปไปทุกคน
Halo, ngomong apa?
เราตามดูเขานะว่าเขาจะผ่านหรือเปล่านะ
Utama apa anjir?
โอ้
Kok merah bang?
ทำไมชั้น8นี้มันสีเป็นอย่างนี้
Hati-hati kau, cok. Jangan jalan-jalan. Nggak culik anu.
Iya gue panik anjing.
Biasa panik.
ชั้น7ยังไง เติบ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 เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไร เนี่ย
Lari, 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 lari.
เฮ้ย โดนกินแล้ว โอ้ย ทำไมสัตว์ประหลาดเยอะจัง
Nggak kepencet lari anjir.
Alamak.
อีกคนนึงไปไหนละ เหลืออยู่คนเดียวแล้วเนี่ย
Udah mati gak kau?
เขาจะไปช่วยเพื่อนหรือเปล่า หรือเขาจะไปเลย
Udah mati, udah mati.
เขาไปเลยนะทุกคน สุดยอด เหลืออยู่คนเดียวเนี่ย
Ya, udah mati kau ya.
เขาจะอยู่หรือเขาจะออก
Ini aku gentayangan apa gimana nih?
เป็นไงเพื่อน เขาออกแล้วนะทุกคน ถ้าไม่มีคนอยู่ก็คือจบเกมแล้วนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเราลองกลับมาเล่นกันใหม่นะ อันนี้ก็สนุกเหมือนกันนะครับ สำหรับทางออกที่8นะครับผม อพาร์ตเมนต์ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Oh, I don't know what you've been told, but this guy right here's gonna rule the world. Yeah, that is what I'm gonna be, because I wanna be. No, I don't wanna sit still, look pretty.